ใครจะไป เปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยตอน ไม่ว่าอะไรหรอกเพราะคนเรามันไม่ได้ เก่งเสมอไปขนาดนั้นหรอกมันไม่ได้เก่งทุกอย่างหรอก แล้วคิดดูถ้าสมมติว่าโห ผ่านมาสิบปีแล้วแม่งยังพูดไม่รู้เรื่องอีกอ่ะ นี่ต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ นี่ยังดีนะที่พูดไปแล้วทุกคนรู้เรื่องแล้วก็เอาไปสื่อสารได้แต่ว่าสื่อสารผิดไปหน่อย
งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะแฟนนางงามเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นคุณผู้ชมคะภายหลังจากที่น้ำตาลชลิตานะคะเธอเนี่ยออกมาไลฟ์สดและก็ได้มีการพูดแหละคุณผู้ชมบอกนะคะว่าใครเนี่ยจะไปเปรียบเทียบอะไรเธอไม่ว่าหรอกเพราะว่าคนเรานะคะมันไม่ได้เก่งเสมอไปขนาดนั้นมันไม่ได้เก่งทุกอย่างหรอกนะคะและน้ำตาลเองเนี่ยคุณผู้ชมคะก็ได้บอกต่อนะคะว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนแอ๊บค่ะพร้อมกับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคืองงอยู่หน้าสื่อต้องพูดยังไงซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีแหละคุณผู้ชมว่าช่วงนี้เองนะคะสำหรับเรื่องราวของน้ำตาลชลิตาเนี่ยมักจะมีชาวเน็ตนะคะแฟนนางงามพูดถึงอยู่ไม่น้อยบนโลกโซเชียลจนทำเอานะคะเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาคุณผู้ชมอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของน้ำตาลชลิตากันค่ะ
ใครจะไป เปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยตอน ไม่ว่าอะไรหรอกเพราะคนเรามันไม่ได้ เก่งเสมอไปขนาดนั้นหรอกมันไม่ได้เก่งทุกอย่างหรอก แล้วคิดดูถ้าสมมติว่าโหผ่านมาสิบปีแล้วแม่งยังพูดไม่รู้เรื่องอีกอ่ะ นี่ต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ นี่ยังดีนะที่พูดไปแล้วทุกคนรู้เรื่องแล้วก็เอาไปสื่อสารได้แต่ว่าสื่อสารผิดไปหน่อยเป็นดราม่า อู้ดอกกุหลาบหนึ่งพันดอกเอ้ยหนึ่งร้อยดอกขอบคุณค่ะ ตอนไม่ใช่คนแอ๊บค่ะและไอ้ตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้แอ๊บด้วยนะเพราะว่าไม่รู้งง งง ไม่รู้ จริงๆเป็นคนตรงๆอย่างเงี้ยตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้แอ๊บตอนนั้นคืองงอ๋อต้องพูดยังไงวะอยู่หน้าสื่อต้องพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนที่ออกมาบงมาบัฟอะไรมาต่อเรื่องการทำงานอะไรเงี้ยนะ ถ้าไม่มีหลักฐานทั้งหมดก็ ไม่ต้องโพสอะไรอยู่เงียบๆไปค่ะ เพราะว่าถ้าเราต่อทำไม่ดีจริงๆเราต่อก็คงไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในวงการจนถึงทุกวันนี้หรอก เราเป็นสาธารณะอาจจะต้องระวังนิดนึงรักๆนตอก็ระวังแต่วันนั้นน่ะที่นตอพูดอ่ะนตอก็ไม่ได้โมโหอะไรด้วยนะนตอก็พูดว่า เหมือนเป็นฟีลแบบว่าตอนนั้นที่พูดเลยนะ เดี๋ยวก็ถามว่าแรงอีกเดี๋ยวก็จะนู่นอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่คนพอเอาไปตัดเป็นแค่ช่วงนึงใช่ไหม มันก็ด่ามาได้หมดอ่ะเขาก็ต้องเลือกช่วงนิดนึง เพราะมันจะเป็นช่วงๆแล้วหลิงหุย เหนื่อยไม่อยากพูดแล้ว
และนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะที่น้ำตาลชลิตาออกมาไลฟ์สดพร้อมกับเผยนะคะถึงเรื่องที่ผ่านมาค่ะซึ่งชาวเน็ตเองนะคะแฟนนางงามเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นแหละคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ยินสิ่งที่น้ำตาลชลิตาพูดแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูที่คอมเมนต์นะคะจากชาวเน็ตกันซึ่งบางคนก็บอกนะคะว่าให้น้ำตาลเนี่ยปล่อยผ่านค่ะเราทำเต็มที่ทุกอย่างแล้วภูมิใจในตัวคุณน้ำตาลบางคนก็บอกอีกนะคะว่าปล่อยผ่านเถอะนอตอปล่อยวางเครียดไปเงินในกระเป๋าก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นไม่ต้องสนใจค่ะน้ำตาลเป็นตัวเราดีที่สุดไม่ต้องแอ๊บนะคะและนี่ก็เป็นเพียงแค่คอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมจากชาวเน็ตจากแฟนนางงามที่ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายนะคะหลังจากได้ยินสิ่งที่น้ำตาลชลิตาพูดเอาไว้แบบนี้ค่ะ